สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมในช่องของ Graffe กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะเพราะว่าผมได้รวบรวมแฮชแท็กของพี่มิวกลัฟที่สามารถขึ้นไปถึงที่1ของเทรนโลกได้นะครับ มารวบรวมให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ซึ่งยอดแท็กในคลิปนี้ผมรวบรวมถึงแค่วันที่ 25 นะครับ ซึ่งในแท็กต่อๆมาอาจจะขึ้นที่1เทรนโลกได้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ซึ่งมันจะไม่แน่นอน ก็อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเล่าว่าการปั่นเทรนคืออะไร การปั่นเทรนก็คือการปั่นแท็กแท็กหนึ่งใน Twitter หลายๆ Account หลายๆ คนหลายๆทวิตทำให้เกิดแฮชแท็กเกิดความติดความนิยมในประเทศไทยระดับโลก ซึ่งการจะขึ้นระดับโลกนั้นต้องแข่งกับแฮชแท็กอื่นๆ ซึ่งเราก็ต้องร่วมใจกันบูมแท็กการปั่นแท็กในแบบเวลาเดียวกัน เพื่อให้แท็กสามารถติดความนิยมอันดับขึ้นไปเรื่อยๆได้นะครับ ซึ่งผมได้รวมแฮชแท็กต่างๆที่พี่มิวกลัฟสามารถขึ้นไปยืนที่1ของโลกได้ และแท็กทุกแท็กที่ผมเอามาพูดก็คือแท็กที่มีการได้รับการบันทึกแล้วนะครับ ซึ่งบางแท็กที่เราสามารถขึ้นที่1ได้แต่ไม่ได้รับการบันทึกผมจะไม่ได้เอามาพูดนะครับแฮชแท็กที่1ก็คือแฮชแท็ก TharnType EP 11นะครับ ซึ่งแฮชแท็กนี้เป็นช่วงที่ซีรีส์ซีซั่น1ของ TharnType The Series ได้ on air ตอนที่ 11 นะครับทำให้เกิดแฮชแท็กนี้ขึ้นมาแฮชแท็กนี้สามารถพุ่งไปถึงที่1เทรนโลกได้เนื่องจากว่าเนื้อหาของ EP นี้จะเป็นช่วงที่ธารถูกไทป์บอกเลิกทำให้เกิดการนองน้ำตากันทั่วหน้า ซึ่งแฮชแท็กนี้ขึ้นที่1เทรนโลกได้ในวันที่ 16 เดือน 12 คศ 2019 ครับแฮชแท็กต่อไปแฮชแท็กที่ 2 ก็คือ ประกาศชื่อด้อมครั้งแรกครับ ก็คือแฮชแท็กหวานใจมิวกลัฟนะครับ ซึ่งแฮชแท็กนี้ขึ้นเทรนโลกได้ในวันที่ 21 เดือน 1 พศ 2019 ครับแฮชแท็กที่ 3 ก็คือแฮชแท็กพี่บูบีมาแล้ว ซึ่งเป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดของพี่มิว ซึ่งพี่กัฟได้ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดของพี่มิวทำให้เกิดแฮชแท็กนี้ แล้วก็ทำให้ขึ้นที่1เทรนโลกได้ในวันที่ 21 เดือน 2 พศ 2020 ครับ ต่อไปแฮชแท็กที่4แฮชแท็กมิว ask มิวก็คือแชทกับพี่มิว แล้วก็แฮชแท็กที่ 5 ก็คือ Let's talk with Graf ก็คือเป็น2แฮชแท็กนี้สามารถขึ้นที่1เทรนโลกได้ภายในวันเดียว ก็คือวันที่ 4 เดือน 4 พศ 2020 ครับ ซึ่งแฮชแท็กของพี่มิวก็คือเป็นการแชทกับพี่มิวใน Twitter ส่วนแฮชแท็กของพี่กัฟก็คือการแชทกับพี่กัฟใน Twitter แล้วก็มีการพูดคุยกันใน Twitter นะครับแท็กที่ 6 นะครับ ก็คือแฮชแท็ก million one million ก็คือ IG พี่มิวมีคนตามครบ 1 ล้านคน แล้วก็ทำให้เกิดการแฮชแท็กนี้ขึ้นมา แล้วก็เราก็จะไปร่วมอวยพรในแฮชแท็กนี้ให้พี่มิว ร่วมแสดงความยินดีนู่นนี่นั่นทำให้แฮชแท็กขึ้นที่ 1 ของโลกได้นะครับภายในวันที่ 5 เดือน 4 คศ 2020 ครับ ส่วนแฮชแท็กที่ 7 ก็คือ 300,000 ซับทั้งทีมี 3 คำมาฝากกลัฟซึ่งนี่จะเป็นทวิตเตอร์ของกลัฟมีคนตามถึง 300,000 คนนะครับทำให้เกิดมีการแสดงความยินดีต่างๆใน Twitter ให้กับกลัฟนะครับ ซึ่งแฮชแท็กนี้สามารถขึ้นที่1เทรนโลกได้ในวันที่ 8 เดือน 4 คศ 2020 ครับ ส่วนแฮชแท็กที่ 8 ก็คือ ธารไทป์ X มิวกลัฟครับ ซึ่งเป็นไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับของพี่มิวกับพี่กลัฟ ของพี่มิวกลัฟออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับในเรื่องของธารไทป์ในซีซั่น2ว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไง ซึ่งมีโมเมนต์หวานๆเยอะมาก ทำให้สามารถขึ้นที่1ของเทรนโลกได้ในวันที่ 29 เดือน 4 คศ 2020 ครับ ส่วนแฮชแท็กที่ 9 ก็คือ KCL Live X มิวกลัฟ ซึ่งเป็นไลฟ์พูดคุยกับคมชัดลึก ซึ่งเป็นแฮชแท็กที่พูดคุยเรื่องนู่นเรื่องนี้นั่น แล้วมีความพูดคุยถึง เรื่องดาว เรื่องตั้งชื่อดาว แล้วก็ทำให้เกิดขึ้นที่1ของโลกอีกครั้งนะครับ ก็คือในวันที่ 9 เดือน 5 คศ 2020 ครับ ส่วนแฮชแท็กต่อไปก็คือ KFC Green Curry X มิวกลัฟ ซึ่งเป็นแฮชแท็ก ที่พี่มิวกลัฟออกมาไลฟ์ KFC แกงเขียวหวาน ซึ่งเป็นไลฟ์ที่ เหมือนไลฟ์ก่อนหน้านี้เป็นไลฟ์ KFC ที่ไม่ได้ติดเทรนด์โลก แต่ว่า พวกเขาพวกพี่มิวกลัฟออกมาแบบอ้อนวอนอยากให้แกงเขียวหวานไก่กลับมาเพราะว่ามันอร่อยมาก ซึ่ง KFC ก็ได้นำกลับมาให้พี่มิวกลัฟทำให้ เกิดแฮชแท็กนี้ก็คือการกลับมาของแกงเขียวหวานไก่ของ KFC ให้พี่มิวกลัฟออกมาไลฟ์ให้เราดูแล้วเกิดโมเมนต์หวานๆต่างๆทำให้ขึ้นที่1ของเทรนด์โลกได้ในวันที่ 14 เดือน 5 คศ 2020 ครับ ต่อไปแฮชแท็กที่ 11 นะครับ ก็คือธารไทป์ซีซั่น2 First WS ก็คือเวิร์กช็อปครั้งแรกของธารไทป์ซีซั่น2นะครับ ซึ่งเป็นการเฝ้ารออย่างเนิ่นนานของเหล่าพี่ๆหวานใจมิวกลัฟที่จะได้เห็นนะ ซีซั่น2ได้เริ่มถ่ายเวิร์กช็อปเพราะว่าซีซั่นแรกทำเวิร์กช็อปไว้ดีมาก มีความฟิน ความจิ้น ความแฟนของพี่มิวกลัฟ ซึ่งซีซั่น2นี้ทำให้เกิดความคาดหวังแล้วก็ทุกคนก็ออกมาปั่นแท็ก นู่นนี่นั่นทำให้เกิด ขึ้นที่1ของโลกได้ในวันที่ 16 เดือน 5 คศ 2020 ครับ ส่วนแฮชแท็กสุดท้ายนะครับ ก็คือแฮชแท็กที่ 12 นะครับ ก็คือแฮชแท็ก Dentiste Love Mew Gulf นะครับ ซึ่งเป็นยาสีฟัน ซึ่งในไลน์นี้จะเป็นไลน์คู่ชีวิตกับ Dentiste ของพี่มิวกับกลัฟออกมาไลฟ์เป็นคู่กันเป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้ ซึ่งมีโมเมนต์เยอะมาก ซึ่งใครยังไม่ดูก็สามารถไปติดตามดูได้นะครับ และแฮชแท็กนี้ก็สามารถขึ้นที่1เทรนด์โลกได้ในวันที่ 25 เดือน 6 คศ 2020 นะครับ ซึ่งยอดรวมของแฮชแท็กที่สามารถขึ้นเทรนด์โลกได้ก็คือ 12 แฮชแท็กนะครับของที่พี่มิวกลัฟสามารถขึ้นที่1เทรนด์โลกได้ ซึ่ง ที่ขึ้นเทรนด์โลกได้มีแค่ 12 ไหม ไม่นะครับ ที่ขึ้นเทรนด์โลกได้มีมากกว่า 12 นะครับ แต่ว่าที่สามารถ ถูกบันทึกไว้ได้ก็คือมีแค่ 12 แฮชแท็กนี้ที่ถูกบันทึกใน Official ส่วนแฮชแท็กอื่นที่สามารถขึ้นที่1ได้มันชนกับแฮชแท็กอื่นๆด้วยของด้อมอื่น ซึ่งทำให้ไม่ได้รับในการบันทึก มันก็เลยมีแค่ 12 แฮชแท็กของ มิวกลัฟที่สามารถขึ้นที่1เทรนด์โลกได้นะครับ ซึ่งรวมๆแล้วข้อมูลที่มีการบันทึกทั้งหมดก็คือมี 12 แฮชแท็กนะครับที่สามารถติดเทรนด์โลกได้ ต้องขอบคุณพี่ๆหวานใจทุกคนและดีใจกับพี่มิวกลัฟมากๆเลยนะครับ ทุกคนคิดยังไงก็คอมเมนต์ลงมาได้นะครับ กับแฮชแท็กที่สามารถยืนหนึ่งของโลกได้ของพี่มิวกลัฟนะครับ และคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีคอนเทนต์ทำในคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ และหากใครต้องการให้ผมทำคอนเทนต์อะไรมีคลิปอะไรใหม่ๆออกมาสามารถเสนอคอนเทนต์ลงมาใต้คลิปนี้ของผมได้เลยนะครับ ผมจะอ่านและรับฟังของทุกคอมเมนต์และนำมานำเสนอนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ถึงตอนนี้แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ให้ผมกันเยอะๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ